ทักทายนะครับเพื่อนๆแฟน YouTube แฟนเพจที่น่ารักของซินแสหมิงทุกๆท่าน วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องราวดีๆให้กับทุกท่านได้ฟังแล้วก็ได้เอาไปใช้ ใช้กันได้เลยในชีวิตจริง นะครับกับคอนเทนต์นะครับอ่านภาษากายสไตล์ซินแสหมิง อีกครั้งนะครับอ่านภาษากายสไตล์ซินแสหมิง การอ่านภาษากายหรือ body language นั้นเป็นการอ่านภาษากายที่คู่สนทนานั้นแสดงออกมาตอนที่เขามีการสนทนาอยู่กับเรา จะแตกต่างจากการดูโหงวเฮ้งนะครับซึ่งอันนั้นเป็นศาสตร์แห่งการดูบุคลิกลักษณะหรือธาตุทั้งห้าซึ่งประกอบไปด้วยดินทองน้ำไม้ไฟหูคิ้วตาจมูกปากคางแก้มต่างๆซึ่งมันสามารถพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาได้ แต่การอ่านภาษากายตรงนี้นั้นเป็นอะไรที่คุณสามารถจะเอาไปใช้ได้เลยในขณะที่คุณสนทนาอยู่ใครคนหนึ่ง วันนี้นะครับคุณได้ไปเจอบุคคลคนหนึ่งที่ มีการสนทนากับคุณ เรื่องธุรกิจการงานเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆในขณะที่สนทนากันอยู่นั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเงิน หรือแม้แต่เรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า ผลตอบแทนหรืออะไรก็ตาม ฝ่ายตรงข้ามที่กำลังสนทนากับคุณอยู่นั้นจู่ๆก็มีอาการแคะนะครับแกะเกาหรือดึงหูตัวเองไม่ว่าจะเป็นแคะแกะเกาหรือดึงหูตัวเองก็ตาม ภาษากายหรือ body language แบบนี้นั้นเป็นการบอกว่าบุคคลคนนั้นกำลังกำลังรู้สึกไม่แน่ใจ กำลังรู้สึก สงสัยอะไรบางอย่าง ด้วยภาษากายตรงนั้นเขาก็จะมาแคะแกะเกาหูจับหูหรือแม้แต่ดึงหูตัวเองแบบที่ผมทำอยู่อย่างเงี้ย สมมุติผมกำลังสนทนากับคุณอยู่จู่ๆผมก็คุยคุยปั๊บปั๊บอ่ะเดี๋ยวเอามือมาจับหูตัวเองแล้วเดี๋ยวก็มาแคะแกะเกาอะไรก็ไม่รู้ นะครับนั่นแหละครับเป็นภาษาภาษากายที่กำลังบ่งบอกว่า กำลังเกิดความไม่แน่ใจไม่มั่นใจหรือสงสัยอะไรบางอย่างฉะนั้นถ้าคุณไปสนทนากับใครแล้วเห็นเขาแสดงภาษากายตามที่ผมได้บอกไปแล้วตรงนี้ นั่นหมายความว่า ในขณะที่เขากำลังยกมือ แกะหูดึงหูอะไรอยู่ เขากำลังไม่แน่ใจหรือสงสัยในเวิร์ดหรือการสนทนาบางอย่าง เช่นอาจจะสงสัยเรื่องของข้อตกลง อาจจะสงสัยเรื่องของตัวเงินที่จะได้รับ อาจจะสงสัยเรื่องของการนัดหมาย ซึ่งเขาอาจจะยังไม่ถามเราตรงๆ แต่ภาษากายเขากำลังบอกเราว่าเขาไม่มั่นใจในสิ่งสิ่งนี้ หรือทางกลับกันสมมุติว่า คุณกำลังคุยกับแฟนคุณอยู่ นะคุยกับแฟนคุณอยู่ แล้วคุณกำลังพูดอะไรสักอย่างหนึ่งให้ให้คู่ของคุณฟังอยู่ นะคู่ของคุณก็มีภาษากายที่กำลังดึงหูแกะเกาอะไรบางอย่าง แสดงว่าเขาไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังพูดนะครับ หรือลึกๆเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยคุณกำลังโกหกอะไรเขาอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นภาษากายตรงนี้คุณสามารถจะเอาไปใช้ได้ในหลากหลายหรือเกือบจะทุกๆสถานการณ์ ถ้าเมื่อใดคู่สนทนาของคุณ ดึงหู แกะหูแค่นู่นแค่นี่อะไรที่เกี่ยวกับบริเวณตรงหูตรงนี้แหละ บ่งบอกว่าเขากำลังไม่มั่นใจ สงสัยไม่มั่นใจ ในสิ่งที่คุณกำลังพูดหรือนำเสนอเขาอยู่ ขอให้ทุกท่านโชคดีและได้เอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับช่วงอ่านภาษากายสไตล์ซินแสหมิง
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล